ก็ใช้นะคะ เพราะว่ามันมีกระเป๋าหลายแบบทั้งกระเป๋าเดินทางด้วยกระเป๋าตังค์กระเป๋าคลาสอะไรเงี้ยเวลาไปออกงานก็ได้ค่ะ
อันนี้เล็งไว้หรือยังมิ้น
ก็เล็งๆไว้หลายใบเล็งไว้หลายๆใบค่ะ
<laughs>
สไตล์เรามิ้นท์กับคุณแม่ใช้คล้ายๆกันไหมครับ
<chuckles> ก็แบ่งกันใช้บ้างก็มีค่ะ ก็อาจจะเลือกที่มันแบบกลางๆหน่อยไม่โตเกินไปด้วยค่ะ ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ ก็หลวงพี่ก็สึกเสร็จก็เดินทางไปทำงานที่เขาใหญ่เลยค่ะ ก็ก็ยังก็ยังอินกับธรรมะมากอะค่ะ ก็ก็ยังสอนธรรมะทุกคนออกมาอะไรอย่างเงี้ยมินมินว่าใครหลาย ๆ คนสึกมาใหม่ ๆ ก็ก็คงยังเป็นแบบเนี้ยอยู่ ตอนแรกจะบวชสิบห้าวัน ไปไปมาๆก็ประมาณยี่สิบกว่าวันค่ะ ติดใจในรสพระธรรมมากค่ะ ก็ยังเห็นพูดว่าแบบอยากกลับไปบวชต่อ คือถ้าเลือกได้ก็ยังไม่อยากสึก แต่ว่าต้องแบบมีบิ๊กเมลเทนมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องออกมาทำงาน มีค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะมากๆ <chuckles> คือสอนทุกคนคือไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย คือที่ได้คุยกับเพื่อนๆก็แบบ เวลาคุยไลน์อะไรอย่างเงี้ยกันเขาก็จะอ่ะไหนทุกคนท่องธรรมะมาห้าข้อศีลห้าอ่ะท่องเสร็จต้องท่องเป็นภาษาบาลีด้วยนะ เสร็จแล้วก็ต้องท่องทุกข์สมุทัยคือสอนทุกอย่างคืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนทะเลาะกันในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออช่างมันเถอะเขาก็เข้าเรื่องธรรมะเลยอะไรเงี้ย <chuckles> ยังไม่มี plan เลยค่ะเพราะว่ามินเองก็ทำงานทุกวันด้วยอะค่ะก็ก็เลยยังไม่มี plan ได้เจอกัน
เปิดช็อปแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็เป็นช็อปแรกในเอเชียกันด้วยค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่า ท่านไหน